จะขอเล่าในส่วนของตัวหุ้น OR นะครับ ช่วงนี้หุ้น OR เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของ Facebook Fanpage OR Official ก็จะมีตัวโฆษณามาอยู่เรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นมาเติมเราประจำมาเป็นเจ้าของปั๊มเลยดีไหม นะฮะ เติมความสุขทั่วไทยขยายสู่ 2,500 สาขา PTT Station นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าทางปตท.เนี่ย rebrand ปั๊มตัวเองให้กลายเป็นชื่อ PTT Station นะฮะ ก็จะเป็น keyword ของตัวปตท. OR นั่นเองครับ ร้านสะดวกซื้อในกลุ่มของ OR ก็คือตัวร้าน Jiffy นะฮะ มี 150 สาขานะครับ แล้วก็รายละเอียดที่ทาง OR ได้อัพไว้ก็คือแนะนำในส่วนของธุรกิจของบริษัทปตท.ที่เป็นตัวแม่กับตัว OR ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้ เราก็จะเห็นว่าตัวปตท.ตัวแม่เนี่ยจะทำในส่วนธุรกิจของก๊าซธรรมชาตินะฮะ NGV ผลิตแล้วก็นำเข้านะครับ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะฮะก็คือเป็น trader แล้วก็เป็นธุรกิจเทคโนโลยีและวิศวกรรมนั่นเองครับ ในส่วนของ OR เดี๋ยวจะเป็นลักษณะของกลุ่ม retail นะฮะหรือว่ากลุ่มค้าปลีกก็คือกลุ่มธุรกิจน้ำมัน ซื้อน้ำมันมาจากตัวปตท.นะครับ แล้วเอามาขายรายย่อยนะฮะที่ปั๊มที่ศูนย์บริการน้ำมันนะฮะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มธุรกิจค้าปลีก ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของหุ้น ไม่ใช่หุ้นนะเป็นของตัวร้านกาแฟอเมซอนร้านจิฟฟี่ ไก่ทอดเท็กซัส ร้านติ่มซำนะฮะก็มีหลากหลายธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มธุรกิจต่างประเทศนะครับ ทีนี้ข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของการ OR การทำ IPO หุ้น OR นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ข้อมูลประเภทธุรกิจนะฮะลองอ่านดูนะฮะประกอบธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและธุรกิจค้าปลีกสินค้าและบริการอื่นๆในกลุ่ม Non-Oil ทั้งในและต่างประเทศรวมถึงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและผลิตภัณฑ์อื่นๆในตลาดค้าปลีกและตลาดพาณิชย์ธุรกิจกาแฟ ร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆร้านสะดวกซื้อแล้วก็การบริหารจัดการพื้นที่ด้วยนะครับ อันนี้ในตัว OR เนี่ยเขาจะเข้า ตลาดเซ็ตก็คือเป็นตลาดใหญ่เลยนะฮะ กลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาจะเข้าเดี๋ยวจะเป็นในกลุ่มทรัพยากรแล้วก็เข้าหมวดธุรกิจ Energy นะฮะหรือพลังงานนั่นเองครับ สถานะก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะฮะจำนวนหุ้นที่ IPO จะมีทั้งหมด 3,000 ล้านหุ้นนะครับคิดเป็น 25% ของจำนวนหุ้นจดทะเบียนหลังจาก IPO นะครับนั่นหมายความว่าจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากเข้าตลาดแล้วจะเป็น 12,000 ล้านหุ้นนั่นเองครับ โดยในบรรดา 3,000 ล้านหุ้นนี้จะมีหุ้นสามัญปกตินะครับอยู่ที่ 2,610 ล้านหุ้นแล้วก็หุ้น Green Shoe Option อยู่ที่ 390 ล้านหุ้นครับซึ่งส่วนนี้ไม่ได้แบ่งแยกนะครับว่าขายใครขายรวมๆกันแต่เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าตัว Green Shoe Option เนี่ยคืออะไรแล้วมันจะมีผลด้วยนะครับว่า มุมมองว่า OR จะขึ้น หรือจะลงนะครับหลังจากเข้าเทรดแล้ว ในส่วนของราคาพาก็อยู่ที่ 10 บาทนะฮะที่ปรึกษาทางการเงินมีอยู่ 5 บริษัทหลักทรัพย์ด้วยกันนะครับได้แก่ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ฟินันซ่ากสิกรไทย ภัทรแล้วก็ทิสโก้นั่นเองครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อมูล filing ได้ที่ www.pttor.com นะครับ สรุปสั้นๆนะครับสัดส่วนการทำ IPO ครับ ในส่วนของ OR มี preemptive right ให้ผู้ถือหุ้นปตท.นะฮะที่อัตราส่วน 95-1 รวมเป็น 300 ล้านหุ้นครับซึ่งปิดสมุดทะเบียนไปแล้วขึ้นเครื่องหมาย XB เมื่อวันที่ 4 มกราคมหมายความว่าใครมาซื้อหุ้นตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมเป็นต้นไปจะไม่ได้รับสิทธิ์ซื้อ OR ตรงนี้นะครับ กลุ่มที่2ฮะกลุ่มผู้มีอุปการะคุณของโบรกเกอร์จำนวนยังไม่ประกาศนะฮะถามว่าผู้มีอุปการะคุณของโบรกเกอร์คืออะไรก็คือโบรกเกอร์จะจัดสรรหุ้น IPO ให้ตามโดยปกติก็จะใช้เป็น ผู้ถือหุ้น นักลงทุนรายใหญ่ที่มีค่าคอมมิชชั่น ให้กับโบรกเกอร์สูงนะฮะก็ในที่นี้ก็คือมี 5 บริษัทหลักทรัพย์ที่ร่วมจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่งโนมูระไม่ร่วมนะครับแต่ ประชาชนทั่วไปครับสามารถจองผ่านธนาคารได้นะครับซึ่งจำนวนยังไม่ประกาศนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่ายังไม่ประกาศ โดยมีในกลุ่มในส่วนของธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทย ซึ่งจะจัดสรรด้วยวิธี small lot first นะครับเหมือนตัว SCGP ครับความหมายของคำว่า small lot first ก็หมายความว่า เวลาจัดสรรหุ้นก็จะจัดสรรไปเรื่อยๆในลักษณะที่ว่าใครจองน้อยที่สุดก็เกลี่ย สมมติมีคนจอง1ล้านคนนะครับก็จะจัดสรรให้ทุกคนเลย100หุ้นก่อนแล้วก็ทบไปเรื่อยๆใครจอง100หุ้นก็ได้เลยใครจอง200หุ้นก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับสมมุติ ไล่เกลี่ยไปเรื่อยๆคนที่จอง 5,000 จองแค่ 5,000 แล้วมันมาถึงคิวก็จะได้ 5,000 แต่คนที่จอง 10,000 อาจจะได้ไม่ครบนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนนักลงทุนที่ให้ความสนใจนะครับซึ่ง SCGP รอบของ SCGP เนี่ยการจัดสรรแบบ small lot first สิ้นสุดที่ 16,600 หุ้นหมายความว่าใครจองหุ้น SCGP ต่ำกว่า 16,600 หุ้นผ่านช่องทางธนาคารเนี่ยจะได้หุ้นทั้งหมดที่จองเลยแต่ถ้าใครจองเกิน 16,600 หุ้น ตัดแค่ 16,600 หุ้นครับอันนี้จะเป็นในลักษณะของ small lot first นะฮะซึ่ง การจองผ่านธนาคารนี้จากในอดีตนะครับตอนที่มีรอบของหุ้น BAM นะฮะหรือ BAM มีการจองผ่านธนาคาร3ธนาคารเหมือนกันมีอยู่ธนาคารเดียวที่ให้จองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ก็คือในส่วนของธนาคารกสิกรไทยตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะมีการจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้หรือไม่หรือต้องไปต่อคิวที่เคาน์เตอร์เหมือนรอบของ SCGP นะฮะอันนี้ รอลุ้นต่อนะครับ แล้วก็ตัวของ ถัดมานะครับนักลงทุนกลุ่มถัดมาที่จะได้หุ้นก็คือกลุ่ม นักลงทุนสถาบันหรือที่เรียกว่า Cornerstone Investor นะครับโดยจะมีทั้งหมดในประเทศ 19 รายแล้วก็ต่างประเทศ 11 รายนะฮะซึ่งนักลงทุนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้หุ้น จำนวนมากที่สุดครับ โดยสัดส่วนผู้ถือหุ้นหลัง IPO นะครับจะอยู่ที่ปตท.จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับที่ 9,000 ล้านหุ้นคิดเป็น 75% ของหุ้นทั้งหมดนะครับในขณะที่สัดส่วนหุ้น IPO จะอยู่ที่ 3,000 ล้านหุ้นใช่ไหมครับจะแบ่งเป็นหุ้นปกติที่ 2,610 ล้านหุ้นแล้วก็หุ้นในส่วนของ Green Shoe Option อีก 390 ล้านหุ้นนะฮะในส่วนนี้เรียกว่า Over Allotment ครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะว่าตัว Green Shoe Option คืออะไรนะครับ Green Shoe Option เนี่ยจะมีเป็นมาตรการที่ ผู้ออกรับทรัพย์หรือผู้ขายหุ้นเนี่ย มีใช้เพื่อพยุงราคาหุ้นไม่ให้ราคาต่ำกว่าจองนะครับใช้ในกรณีที่หุ้นที่ทำ IPO หรือจะเอามาเข้าตลาดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากกว่าปกติทั่วไปนะฮะตัวอย่างหุ้นที่มีการใช้ Green Shoe Option ในรอบประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะฮะตัวที่ชัดๆเลยก็จะมีในส่วนของ BAM หรือ BAM ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว SCGP นะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปพาไปดูกันว่า ตัวการใช้ Green Shoe Option เนี่ย มันทำให้ราคาหุ้นเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ Green Shoe Option คืออะไร Green Shoe Option คือเขาปตท.หรือตัว OR เนี่ยต้องการเงินระดมทุนอยู่ที่ 2,610 ล้านหุ้นครับเขาต้องการเงินระดมทุนแค่ส่วนนี้แต่เขากลัวว่าราคามันจะต่ำกว่าจองและจะเป็นการทำร้ายนักลงทุนที่เข้ามาซื้อหุ้น IPO เขาจึงจัดสรรหุ้นส่วนเกินที่390ล้านหุ้น นะครับเพื่อให้นักลงทุนที่มีความต้องการซื้อเนี่ยมาซื้อในส่วนนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าราคาของ OR หลังจากเข้าเทรดวันแรกต่ำกว่าราคาจองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ กลับมาดูตรงนี้ฮะที่ปรึกษาทางการเงินนะครับที่ได้รับมอบหมายให้ซื้อหุ้นคืนเขาจะตั้งซื้อหุ้นกลับในราคาที่ต่ำกว่า IPO อันนี้เป็นเรียกว่ามาตรการพยุงราคาหุ้นไม่ให้ราคาหุ้นต่ำจองนั่นเองครับ ไทม์ไลน์ในการจองซื้อ OR นะครับก็คือจะมีในส่วนของวันที่ 18 มกราคมหรือประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็จะมีการโรดโชว์ให้นักลงทุนรายย่อยได้ทราบข้อมูลกัน ซึ่งสัดส่วนการจองหุ้นต่างๆเนี่ยก็คาดว่าจะรู้กันวันที่ 18 มกราคมนี่แหละครับ วันที่ 19 จะมีการโรดโชว์ในส่วนของนักลงทุนสถาบัน แล้วก็ 25-29 มกราคมครับจะเป็นวันจองซื้อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาการจองซื้อ 1 สัปดาห์ซึ่ง ถ้าดูนับจาก SCGP ก็มีการจองซื้อประมาณ 5 วันเหมือนกัน แต่ว่าหุ้นจองเต็มโควต้าตั้งแต่ประมาณวันที่ 2 หรือ 3 นี่แหละฮะถ้าผมจำไม่ได้ นะครับ แล้วก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์จะประกาศราคา IPO วันราคาสุดท้าย และ 10 กุมภาพันธ์ก็คาดว่าจะเป็น first trading day นะครับ อันนี้ต้องเรียนก่อนว่าเป็นราคาเป็นไทม์ไลน์หรือปฏิทินคาดการณ์นะฮะ ยังไม่ official ขนาดนั้น แต่ก็เป็นคร่าวๆ สามารถวางแผนได้นะครับ สรุปครับ คาดว่า OR น่าจะเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่ง แต่อย่าหวังว่าจะเปิดสูงนะครับ อันนี้มีเหตุผลนะฮะ เพราะว่า OR เป็นหุ้น IPO ที่มีขนาดใหญ่มาก นะครับ การที่มีขนาดใหญ่มากหมายความว่ามีนักลงทุนทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก ราคาจะเปิดไม่สูงกว่าราคาจองมากนักนะครับ ต้องเรียนก่อนเลยว่า มีความเสี่ยงตรงนี้ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ น่าสมมติท่านอยากจะจอง OR ในอัตราส่วน 10,000 หุ้น สิ่งที่ จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้คืออาจจะจองสัก 5,000 หุ้น แล้วอีก 5,000 หุ้นมารอซื้อตอนเข้าตลาดไปแล้ว 2-3 วัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมนะฮะว่าในส่วนของ จะพาไปดูในส่วนของหุ้น BAM แล้วก็หุ้น SCGP ที่เขามีในตัว Green Shoe Option นะฮะการเข้าตลาดมาวันแรกเขาเปิดสูงกว่าจอง แต่มีจังหวะที่ย่อลงไปบ้าง แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า OR จะมีจังหวะย่อแบบนั้นไหมเพียงแต่ว่าก็เป็นข้อสังเกตนะครับในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่ที่มี Green Shoe คาดการมูลค่าตลาดของตัว OR นะครับ โดยโบรกเกอร์นะฮะจะมีในส่วนของกรุงศรี แล้วก็หลายๆโบรกที่คาดการจะอยู่ในช่วง 200,000 ถึง 230,000 ล้านบาทนะครับ ตีเป็นราคา IPO ได้ที่ 17.50 บาทถึง 25 บาท อันนี้เป็นคาดการณ์คร่าวๆนะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวกลับมาดูในส่วนของราคาพาก็จะอยู่ที่ 10 บาท โดยปกติหุ้นกลุ่มปตท.ที่เข้า ตลาดนะฮะก็จะมักจะเข้าราคาพาที่ 10 บาท ยกตัวอย่างเช่น GPSC ก็เข้ามาตอนราคาพา 10 บาท แล้วก็ IPO ที่ 27 บาท โดยประมาณ ก็ตัว OR ก็ไม่น่าจะต่างกัน นะฮะก็คือกลุ่มหุ้น OR เนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เอามาหลอกขายนักลงทุนอยู่แล้ว เพราะมันเป็นหุ้นของ พูดง่ายคือมันเป็นหุ้นของประเทศชาตินะฮะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจ การจะเอาเข้ามาเนี่ยเขาต้องมีวัตถุประสงค์นะฮะ ในกรณีของ OR หรือของปตท.เนี่ยคือเขาต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยตัวปตท.แม่เนี่ยกลายเป็นบริษัทโฮลดิ้งเพื่อบริง่ายต่อการบริหารจัดการในบริษัทลูก ก็จะสังเกตว่าเขาเริ่มมีการนำ โรงไฟฟ้าในหุ้นท็อปหรือไทยออยล์ที่เป็นโรงกลั่นเนี่ยขายมาให้ GPSC ก็คือเริ่มมีการปรับโครงสร้างธุรกิจให้มีความชัดเจนมากขึ้น ในอนาคตมันก็จะดีต่อการบริหารจัดการภายในองค์กรเขาด้วยนะครับ ทีนี้ มาต่อฮะ OR จะเข้ามีเกณฑ์ที่จะเข้า Fast Track เข้าเซ็ต50แบบ Fast Track นะฮะ ด้วยเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับเงื่อนไขการเข้าเซ็ต50แบบ Fast Track นะครับมี2เงื่อนไขครับเงื่อนไขที่1คือมูลค่าตลาดของหุ้น OR จะต้องติด20อันดับแรกนะครับ กลับมาดูตรงนี้ครับคาดการณ์ Market Cap จะอยู่ที่ 200,000 ถึง 230,000 ล้านบาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า20อันดับแรกหุ้น Market Cap เท่าไหร่บ้างแล้วก็เงื่อนไขที่2มูลค่าตลาดคิดเป็น1% ขึ้นไปของทั้งตลาดเซ็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของMarket Cap นะฮะ อันนี้เป็น Market Cap ของเซ็ตนะครับ Market Cap ของเซ็ตก็จะอยู่ที่17ล้านล้านบาทนะครับ ที่17ล้านล้านบาทคูณ 0.01 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 170,000 ล้านบาทนั่นเองครับในตรงนี้ 170,000 ล้านบาทเรากลับไปดูตัว OR ที่มีมูลค่าตลาดที่ ใน OR จะมีมูลค่าตลาดตีประมาณ 200,000 ใช่ไหมฮะก็ผ่านเกณฑ์แรกแล้วนะครับที่ 1% ของเซ็ตอยู่ที่117ล้านล้านบาท 1% คือ 170,000 ล้านบาทมาดูต่อครับหุ้นที่อันดับประมาณ20นะฮะ ก็จะมีมูลค่าตลาดที่ ประมาณ 207,000 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากถ้าเกิดเขาตั้งราคา IPO ที่ขอบบนพอดีมีโอกาสจะเข้าเซ็ต50แบบ Fast Track ได้เลยนะฮะก็คือ จะแซง IVL ขึ้นมาเป็นระดับที่20นะครับแต่ตรงนี้ก็ต้อง อันนี้จะเป็นในส่วนของเซตนะฮะเดี๋ยวขอกลับมาขอมาดูตรงตัวเซต50นะครับตัวเซต50อันดับที่20ถ้าแบบนี้เข้าแน่ๆฮะเพราะว่าอันดับที่ประมาณ20จะอยู่ที่ 200,000 พอดีนะครับ ตัว OR น่ามีโอกาสเข้าเซ็ต50แบบ Fast Track มันจะมีประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าการเข้า เซ็ต50แบบ Fast Track นะครับ ดีนะฮะ เทียบเคียง ให้เราไปเทียบเคียงกับตัว SCGP นะครับที่มีนักลงทุนสถาบันซื้อหุ้น IPO ราว 50% ของที่จัดจำหน่าย หาก OR มีนักลงทุนสถาบันซื้อในอัตราใกล้เคียงกันจะคิดเป็นมูลค่าเงินลงทุนที่ทางสถาบันหรือกองทุนรวมจะต้องชิฟเงินหรือขายหุ้นตัวอื่นมาเข้า OR เนี่ย จำนวน 1,500 ล้านหุ้นที่ราคาผมคิดที่เพดานนะฮะ25 บาท จะเป็นมูลค่าเงินลงทุนสูงถึง 37,500 ล้านบาท และนึกภาพดูนะฮะปกติกลุ่มกองทุนรวมเนี่ย จะซื้อขายหุ้นกันสิ้นวันสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 1,000 ถึง 3,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยกดดันหุ้นไทยในช่วง ปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หุ้นไทยก็ต้องบอกว่าได้รับอิทธิพลจากฟันฟลออยู่นะฮะถึงแม้ว่าช่วงนี้เงินบาทจะอ่อนค่ายังมองทางบวกนะฮะเพียงแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาบริเวณ 1,515 จุดดังที่ ได้กล่าวไปที่อัปเดตช่วงเช้าทุกวันนะฮะช่วงนี้ก็คือมองว่าหุ้นไทยเนี่ยอัพไซด์จำกัดแต่ไม่ได้จะมองปรับตัวลงนะฮะอาจจะเป็นการปรับฐานสั้นๆอันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังที่เราต้องระวังจากการที่ OR จะเข้าตลาดด้วยมูลค่าสูงมากนะครับ ในส่วนของ OR ตรงนี้มีใคร มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก่อนไหมฮะในส่วนของตัว OR ครับ ขอแจ้งเพิ่มเติมนะฮะตัว OR เนี่ยฮะถ้าเกิดว่ามีใครสนใจจองซื้อเนี่ยก็สามารถไปจองซื้อที่ธนาคารได้นะครับในช่วงขั้นตอนการจองซื้อเนี่ยเขาจะ มีช่องให้กรอกอยู่แล้วว่าอยากจะเอาหุ้นเข้าพอร์ตที่ไหนถ้ามีพอร์ตหุ้นกับโนมูระอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้จองผ่านโนมูระก็จะสามารถฝากหุ้นเข้าพอร์ตโนมูระโดยแจ้งเลขโบรกเกอร์หมายเลข14แล้วก็เลข บัญชีซื้อขายของท่านได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนตามปกติของการจองหุ้นผ่านช่องทางธนาคารอยู่แล้วนะครับสามารถจองได้ฮะแล้วก็ฝากหุ้นเข้าที่โนมูระหรือท่านใดมีที่อื่นอยู่ก็ที่อื่นก็ได้ฮะต้องสอบถามกับ Marketing ดูนะครับ ในส่วนของ OR ก็เปรียบเทียบกับหุ้นกลุ่มไหนได้บ้างหุ้นกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับ OR ก็คือในกลุ่มของ PTG แล้วก็ Susco นะฮะตัวที่เป็นตัวเด่นในกลุ่มสถานีบริการน้ำมันเนี่ยก็คือจะเป็นตัว PTG นะครับ เดี๋ยวจะขอเปิดให้ดูนะฮะว่า PTG เนี่ยงบเขาเป็นอย่างไรนะฮะตัว PTG ในส่วนของงบของ PTG นะครับก็จะเห็นว่า กำไรสุทธินะครับเขาก็เติบโตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็กำไร อัตรากำไรสุทธิเนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยของกลุ่มหุ้นในกลุ่มสถานีบริการน้ำมันนะครับเพราะว่าเขาอัตรากำไรสุทธิของหุ้นกลุ่มนี้ต่ำมากนะครับเนื่องจากเน้นในส่วนของ volume หรือว่าปริมาณคนที่เข้ามาเติมน้ำมันเยอะๆนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึงว่าอัตรากำไรสุทธิของหุ้นกลุ่มปั๊มน้ำมันเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับแต่พอมาดูในส่วนของ PE ของตัว PTG นะฮะ ล่าสุด PE ของ PTG จะอยู่ที่ 17 เท่านะครับซึ่งตัว OR ก็คาดว่าจะเข้ามาต่ำกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นมองว่าโอกาสที่ราคา OR จะปรับตัวขึ้นได้เนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเปิดในส่วนของตัว OR ให้ดูเลยนะครับ อันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ pttor.com ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ผมจะให้ดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ ก็จะเห็นว่า 3 ปีย้อนหลังเนี่ยของ OR ก็จะอยู่ที่ กำไรสุทธิ 12,600 กว่าล้านบาทนะฮะ คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิที่ 2.3% ในขณะที่ปี 2561 กำไรสุทธิจะอยู่ที่ 9,500 ล้านบาท คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิที่ 1.6% ในขณะที่งบปี 2562 จะอยู่ที่ 10,800 ล้านบาทนะฮะ อัตรากำไรสุทธิ 1.9% ส่วนงบ 3 ไตรมาสของปีที่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ 6,000 ล้านบาท คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิ 1.8% ก็ต้องถือว่ายังทำได้ดีนะฮะ ในภาวะที่มีโรคระบาดโควิด -19 นะครับ ยังคงรักษาอัตรากำไรสุทธิได้ที่ราวๆ 1.5% ขึ้นไปนะครับ มาดูในส่วนของ PTG ครับ อัตรากำไรสุทธิของเขาจะอยู่ที่ 1% 0.5% 1.3% แล้วก็ 1.9 1.59% นะฮะ ซึ่งถือว่าอัตรากำไรสุทธิของตัว PTG เนี่ยหรือปั๊ม PT เนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงกว่าตัว OR นะครับ OR เนี่ยสามารถทำ ในส่วนของอัตรากำไรสุทธิได้สม่ำเสมอกว่านั่นเองครับ